สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ถนนประชาชื่น ประชานุกูล สิ้นสุดที่พงเพชรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่ เก้าสิบเอ็ด แล้วนะครับสำหรับในคอนเทนต์ในเรื่องหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์นะครับสำหรับตรงนี้เริ่มเลยนะตรง ซอยต้นๆก็คือตั้งแต่ประชาชื่นซอยหนึ่งเป็นต้นมา ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตึกแถวแนวตึกแถวแล้วก็อาคารพาณิชย์ในย่านนี้เป็นยังไงเพราะปกติแล้วแอดมินก็เคยมาพบลูกค้านะครับ ก็ มีตึกแถวค่อนข้างจะเบาบางหรือว่าไม่ค่อยหนาตาเท่าไหร่แต่ก็ มีเยอะพอสมควรแหละนะครับก็ดูกันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยแอดมินก็จะให้ดูฝั่งทางด้าน ซ้ายมือตรงนี้เพราะว่าฝั่งโน้นเนี่ย มันเป็นคนละเส้นทางคือที่เห็นเป็นต้นไม้ตรงนั้นนะก็คือคลองประปานะครับ แล้วก็ถนนเลียบคลองประปา ถัดไปนะครับตรงตรงนี้ ไม่ได้ไม่ได้วิ่งเข้าไปตรงโน้นก็วิ่งมาตรงแค่ประชาชื่นอย่างเดียว ดูเหมือนว่านะครับ แถวตึกแถวก็ มีรกร้างว่างเปล่าแล้วก็มีทั้งเปิดทำการ ที่หลายๆคนที่ท่านผู้ชมนะครับว่าแอดมินส่วนใหญ่ไปวันหยุดหรือเปล่าไม่นะครับอันนี้ก็เป็นวัน ทำงานนะครับก็คือวันทำการไม่ได้ออกวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะหยุด แต่อาจจะมีหยุดนักขัตฤกษ์แต่ว่าเอกชนเขาไม่ได้หยุดด้วยนะครับ ในบางบางวันเช่นว่าแรกนาขวัญหรือว่าหลายๆวันเนี่ยเอกชนเขาก็เปิดแต่ยังไงก็ตามแอดมินจะ มาวันธรรมดาเป็นปกติอยู่แล้วนะครับวันเสาร์อาทิตย์หยุด ก็มาถึงตรงนี้ก็ยังอยู่ในแนวถนน ประชาชื่นช่วงต้นๆอยู่นะครับก็ต้น ช่วงนี้ก็เนี่ยตรงนี้เป็น ทางรถไฟนะครับเชื่อมต่อกัน กับสถานีบางซ่อน ตรงนี้ ตรงนี้สามารถ เดินไปได้เลย เพราะว่าไม่ได้ไกลกันมาก แล้วก็โดยปกติแอดมินก็เคยเดินข้ามไปข้ามมาเพราะว่า ถนนประชาชื่นช่วงนี้กับถนนกรุงเทพนนท์เนี่ยทางรถไฟสายสีแดงสายสีม่วงเนี่ยสามารถเดินไปมากันได้ฉะนั้นสะดวก รับชมกันต่อนะในแนวของ ตึกแถวอาคารพาณิชย์ก็ เท่าๆสังเกตนี่ก็มีทั้งเปิดและปิด ปิดนี้น่าจะเยอะกว่าเปิดด้วยซ้ำไปอันนี้น่าจะ อันนี้ แอดมินเท่าที่ดูนะครับเพราะว่าในส่วนที่ว่า เปิดเนี่ยก็ ก็พอมีแต่ว่าเป็นธุรกิจในแนวไหนเนี่ยก็ไม่แน่ใจแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยในไอ้ที่ว่างๆเงี้ยก็เป็นในแนวของคอนโดหรือว่าตึกสูงๆที่จะมาแทนตึกแถวแล้วก็อาคารพาณิชย์ ตรงนี้ก็จะมุ่งหน้าเนี่ยฮะตรงนี้ตึกแถวตรงนี้ดูนิดนึงนะครับตรงนี้มี ประกาศขายก็มี ช่วงนี้จะถึงสี่แยกประชานุกูล รู้สึกว่าจะมีเปิดอยู่ร้านนี่ฮะร้าน สีฟ้าฟ้าเนี่ยมีร้านเดียวนะครับในแนวนี้ ก็เปิดทำการอยู่นอกนั้นก็ปิด เนี่ยผ่านมาตรง ประชานุกูลสี่แยกประชานุกูลช่วงนี้ก็คือถนนรัชดาภิเษกตัดกับประชาชื่นซึ่ง เป็นในแนวรถติด มากเพราะว่าเป็นที่ ขึ้นลงของ ทางด่วนทั้งขึ้นแล้วก็ทั้งลงนะตรงนี้ทางด่วนเนี่ยก็ทำให้รถติด แถมยังจะต้องไปเจอ สะพานตรงข้ามวิภาวดีด้วยทั้งขึ้นทั้งลงแหละนะครับก็เลยทำให้รถติด ค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวใน สำหรับสี่แยกประชานุกูลตรง ตัดกันระหว่างประชาชื่นกับรัชดาภิเษกนะครับมารับชมกันต่อครับ ตรงนี้ก็ เท่าที่สังเกตก็ไม่ได้ต่างกันกับช่วงต้นๆแต่อาจจะเปิดเยอะกว่านิดนึงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจก็ลองลองดูกันสังเกตดูกันนะเพราะว่าแอดมินก็ อาจจะตาไม่ไม่ดีหรือเปล่า <laughs> เห็นเปิดเป็นปิดปิดเป็นเปิด ก็ลองลองดูกัน เนี่ยตรงนี้ก็มีเปิดอันนี้ถ้าไปทางขวาขวามือเนี่ยเป็นในแนวของ ประชานิเวศหนึ่งนะครับไปฝั่งเสมียนนารีเนี่ย มีป้ายบอก แต่ว่าแอดมินไม่ได้เข้าไปเพราะว่าจะไปสิ้นสุดตรงแยกพงเพชรเนี่ย มีทางเข้าบอกให้เลี้ยว ขวาไปเสมียนนารีก็คือ นนเลยนะครับไปถนนเทศบาลสงเคราะห์ จนถึงทะลุกับวิภาวดีเลย ทีเดียวแหละ ตรงนั้น ก็มาดูต่อนะครับในแนว ถนนประชาชื่นนะครับเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยตรงนี้คอนโด มีคอนโดค่อนข้างที่จะเยอะเลยช่วงนี้ จะ เป็นช่วงกรุงเทพต่อกับจังหวัดนนทบุรีก็จะถึงตรงสะพานเนี่ยเป็น เขตบอกแดนนะครับเขตบอกแดนว่า เข้าสู่จังหวัดนนทบุรีแต่ว่าแค่ในช่วงของฝั่งด้านซ้ายมือนะครับฝั่งขวาก็เป็น กรุงเทพอยู่เหมือนเดิมนะครับเนี่ยฮะตรงนี้ก็ เจอคอนโดอีกกลุ่มหนึ่งค่อนข้างที่จะ ใหญ่เลยแหละเยอะ ด้วยห้องก็เยอะนะครับ น่าจะเป็นลุมพินีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็ดูกันต่อนะครับในแนว ตึกแถวอาคารพาณิชย์เป็นยังไงกันบ้างในย่านนี้ ดูกันมาถึงตรงนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับ เปิดกับปิดนี่น่าจะ ไม่หนีกัน ปิดน่าจะหกสิบหรือเปล่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแนวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือแอดมินก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึง ปิดกันเยอะนะครับ อาจจะเป็น เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านหรือเปล่า ตึกแถวอาจจะ เริ่มลดน้อยลงก็คนก็มาอยู่คอนโด แล้วก็การทำมาค้าขายไปซื้อไป หาอะไรกันขายของกันพวกนี้ก็เข้าไปตามตลาดนัดบ้างตามศูนย์การค้าหรือว่าตามห้างประมาณนั้นหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจก็ต้องรอนะครับ รอพิสูจน์หรือว่ารอดูกันต่อไปว่าอนาคตจะเป็นยังไง แล้วก็หลังจากตรงนี้ก็ นี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เป็น แยกพงเพชร ตรงนี้ ก็เลี้ยวขวามาทางฝั่งขวาก็ถือว่าเป็นกรุงเทพนะครับ แต่ถ้าเป็นฝั่งซ้ายนี่ก็คือจังหวัดนนทบุรี ครับคลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ถนนประชาชื่น เริ่มตั้งแต่ประชาชื่น แยกประชานุกูลแล้วก็มาตรงนี้สิ้นสุดนะครับ ก็คือพงเพชร พงเพชรก็ไม่เบานะครับ ตรงนี้มีเปิดตรงเดียวเนี่ยที่เดียวก็คือ ตรงธนาคารออมสินนะครับ เนี่ยส่วนที่อื่นๆ เนี่ยธนาคารออมสินยังเปิดให้บริการ ที่อื่นๆก็รู้เหมือนว่าจะปิดกันส่วนใหญ่นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุข ขอบคุณครับ